สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำการเพาะ นะครับ เพาะเมล็ด กวางตุ้งฮ่องเต้ฮะ นี่ฮะ อันนี้ครับ เตรียมมาแล้วนะ จะเห็นว่าบางเมล็ดนะฮะ มีรากงอกอะเนาะ อันนี้ผมก็เตรียมถาดเพาะนะฮะ ใส่ดินไปแล้วรดน้ำมาแล้วนะฮะ ก่อนอื่นเลย เราก็จิ้มนะฮะ เอาอะไรก็ได้ครับ จิ้มให้มันเป็นหลุมหน่อยครับ ให้เม็ดมันไม่กิ้งนะฮะ อันนี้ดินน้อยนะ ให้เป็นหลุมนะฮะ เพื่อไม่ให้เม็ดมันกิ้งหนีเรานะ เวลาหยอดลงไปแล้ว หยอดกันเลยครับ บางหลุมก็ยังไม่แน่นนะฮะ แล้วก็ พอจิ้มพอเราหยอดเมล็ดไปแล้วเนี่ย เอาดินกลบนิดหนึ่งนะ เพื่อไม่ให้เวลาเรารดน้ำนะ มันวิ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำแค่นี้ก่อนนะฮะ เวลารดน้ำนะฮะ ข้อสำคัญเลยฮะ เวลารดน้ำ ต้องใช้ฟอกกี้นะฮะ ไม่งั้นมันจะหายหมดนะครับ อันนี้คือเมล็ด กวางตุ้งฮ่องเต้นะฮะ เม็ดเล็กมากฮะ กวางตุ้งฮ่องเต้ ผมจะหยอด หลุมละ3นะ 3 2 2เมล็ด 3เมล็ด หรืออาจบางหลุมอาจจะ4ก็ได้ฮะ แต่เมื่อโตแล้วเนี่ย เมื่อเมล็ดเขาโตครับ ถ้าเกิดเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะฮะ ลงตรงกลางนิดนึงนะฮะ เนี่ย 4เมล็ดก็ได้นะฮะ ทำไมถึงหยอด4ครับ ทำไมเราไม่หยอดหลุมละ1 เผื่อมันเกิดการเสียหายฮะ เผื่อเขาไม่โตครับ เมื่อโตเราถอนออกได้นะฮะ นี่ฮะ เราก็ค่อยๆหยอดไปนะฮะ บางคนบอกเฮ้ยหยอดอย่างนี้แม่งเสียเวลาว่ะ เสียเวลา จริงๆเราทำเป็นบล็อกมาก็ได้ครับ เอา ถาดเพาะเนี่ยนะครับ มันจะมีถาดเพาะ ที่เราไม่ใช้ครับ เอามาวางด้านบน แล้วในถาดเพาะมันจะมีรูใช่ไหมครับ เราหยอดลงไปเลยครับให้ลงรู ทุกหลุมทุกหลุมมันจะเร็วครับ แต่เนี้ยถาดเพาะผมหมดครับ <laughs> ผมก็เลยต้องหยอดอย่างนี้นะ ทีละ3 เม็ดนะฮะ ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะฮะ อย่าให้อยู่ริมมากเกินไปนะครับ ต้องเคาะให้อยู่ตรงกลางๆนะฮะ เพราะอะไร เพราะเมื่อโตเนี่ย ต้นเขาจะสูง เขาจะ เวลาเราแซะไปปลูกต่อนะฮะ ย้ายต้นกล้าเนี่ย ถ้าอยู่ริมปุ๊บ เวลาเรา แซะขึ้นมาเนี่ย ดินอาจจะหลุดนะฮะ ทำให้รากเขาขาดได้ แต่ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ย ดินข้างหลุดไปปุ๊บ ก็ยังไม่ถึงต้นเขานะฮะ หลุมหนึ่งครับ ไม่ควรหยอดเกิน4นะ ไม่งั้นเขาจะแย่งกันโต แล้วจะขึ้นหนาเกินไปนะครับ วิธีรดน้ำนะฮะ เดี๋ยวผมจะหยอดให้ดูแค่4แถวพอนะฮะ บางคนนะเขาหยอดเสร็จปุ๊บเขาไม่กลบดินนะครับ ก็ได้นะ ไม่ต้องกลบดินก็ได้นะครับ แต่เวลารดน้ำเนี่ยก็ต้องรดเบาๆนะฮะ ใช้ฟอกกี้นะฮะ ค่อยๆฉีด ไม่งั้นนะครับ กระเด็น เม็ดหายครับ เพราะเม็ดพวกนี้เบามากนะฮะ อย่างน้อยฮะหลุมละ2เมล็ดนะฮะ4เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะย้อยดู4แถวกันนะฮะ แล้วก็ ฟอกกี้ครับ ค่อยๆฉีดนะฮะ นี่ครับฟอกกี้ค่อยๆฉีด ลดไปเบาๆฮะ จริงๆไม่ต้องลดก็ได้แล้วนะฮะเพราะว่า เราลด ถาดเพาะไว้ก่อนแล้ว ชื้นอยู่แล้วนะฮะ ผมใช้ฟอกกี้ฮะราคาประหยัดครับ ร้าน20 บาทนะฮะ อันละ20 บาทเอง เอามาใช้กับขวดน้ำอัดลมนะฮะ ใช้ได้นานกว่านะฮะ ใช้โอเคเลยอ่ะ นี่ฮะถ้าเราลดแรงๆฮะเม็ดจะปลิว ถ้าเราไม่กบนะฮะ เม็ดจะปลิวครับเห็นไหมครับ เม็ดจะลอยขึ้นมา ถ้าเราลดแรงไปโดนปลิวหลุดหายไปเลยนะครับผมเคยอยู่แหมปลิวเห็นไหมครับ โอเคครับ คราวนี้ ก็เป็นการเสร็จนะฮะการเพาะเมล็ดนะฮะ หลังจากนี้ฮะรดน้ำเช้าเย็นนะฮะ จนกว่าต้นจะโตนะฮะแล้วก็ย้ายไปเพาะ ที่แปลงนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม